ขอประเทศที่เป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสแล้วเจริญแล้วหน่อยครับ
คุณล่ะครับคิดว่าการที่ฝรั่งเศสไปยึดไปปกครองช่วยพัฒนาหรือว่าจริงๆแล้วไป take ทรัพยากรกันแน่ครับประเทศแรกนะครับนั่นก็คือมณฑลควิเบกครับซึ่งเป็นมณฑลหนึ่งของประเทศแคนาดานะครับในปี 1763 นะครับฝรั่งเศสนะครับได้คืนควิเบกนะครับให้กับประเทศอังกฤษหลังจากนั้นนะแคนาดานะครับก็ได้รับประกาศเอกราชจากอังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับรายได้ GDP ต่อหัวนะครับของประเทศแคนาดาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ปีละ1,700,000 บาท ประเทศที่2ครับสวิตเซอร์แลนด์บางส่วนนะครับเคยอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสนะครับรายได้ต่อหัวสวิตเซอร์แลนด์นะครับอยู่ที่2,700,000 บาทต่อปี ประเทศต่อมาครับประเทศเบลเยียมครับเคยอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสนะครับ98นะครับจนถึงปี 1815 นะครับหลังจากนั้นนะครับอีก 15 ปีนะครับก็ไปภายใต้การปกครองของเนเธอร์แลนด์ครับการปลดแอกเอกราชจากเนเธอร์แลนด์อีกทีหนึ่งนะครับได้ประชากรต่อหัวอยู่ที่1,690,000 บาทต่อปีลักเซมเบิร์กนะครับก็เคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสประกาศเอกราชนะครับในปี 1867 นะครับปัจจุบันนะครับมีรายได้ประชากรต่อหัวนะครับหรือ GDP per capita นะครับอยู่ที่ 4 ล้านบาทต่อปีต่อมาครับประเทศโมนาโกครับได้รับเอกราชนะครับในปี 1814 มีรายได้ประชากรต่อหัวนะครับสูงถึง 5,570,000 บาทต่อปี ก็เป็นประเทศที่มีรายได้ประชากรต่อหัว สูงอันดับต้นๆของโลกประเทศต่อมานะครับประเทศเซเซลนะครับได้รับการประกาศเอกราชนะครับในปี 1814 นะครับแล้วต้องบอกว่าประเทศเซเซลนี้นะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในแอฟริกาครับแล้วถูกจัดให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วรายได้ประชากรต่อหัวนะครับอยู่ที่ 574,000 บาทต่อปีครับ